สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินเถ่า
สิผัดอันผัดเผ็ดไก่ไหมจ้ะ ใส่บะเขือ
ผัด โอ้ผัดเผ็ด แกงปลา
หมอผัด
ผัดดิ
สิไปแกงปลา
ไปนึกว่ามีกระชายมีพริกไทย ใบบักกูดพี่น้อง
ใส่ท้องแบนไปซื้อใบนั่นอยู่
ใบกะเพราวะ
อืม
นี่
ไก่บ้าน
ไก่บ้านแพรว่าสับ สับแล้ว เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้าน สวนอีกแล้วครับผม
ไปส่งยาน้ำ
เฮ็ดไปกับข้าวแลงไปส่งยาน้ำ โอ้ตำน้ำพริกกะปิกินก่อนพริกขาแพรว่าปอกหน่อไม้พุ่นน่ะ ที่ยาเอาให้มื้อเช้า แต่หน่อยก็เลยเอาเปียกมัน ใส่ เอ่อโคน ต้น ผักขาไปเลยเห็นเป็นปุ๋ยไปเลย เนาะ จังบ่เสียคุณภาพ แค่ว่าต้มว้าย ต้มจังซี่พี่น้องเวลาเราเอ่อกินกับเอ่อ น้ำพริกมันยังแซ่บ ไว้แกงก็ได้ไว้ต้มไว้ แต่ว่ากินกับน้ำพริกเดี๋ยวตะหน่อยตำน้ำพริกกะปิ ให้มันจืดก่อน อ่ะ แค่ว่าเตรียมของครับผม ผัดพริกแกง
ผัดเผ็ด
เออผัดเผ็ด ผัดเผ็ดผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่บ้าน เอารับโทรศัพท์เถ่า ท่ามกลางสายแดด ทำกับข้าวแลงเด้นี่พี่น้อง ข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินจะไปเฮ็ดกับข้าวแลงแล้ว เพราะว่าบ่มีเวลานะอันนี้ก็ บ่ายสองกว่าแล้วสิเข้าบ่ายสามแล้ว
ไปเอาลูกที่
อืมเดี๋ยวสิได้ไปเอานี่นี่เขามา เอา โครงการสิต่อเทิบออกมาเฮ็ดเอ่อครัวเตาถ่านอีกอยู่พี่น้อง ครัวเตาถ่าน โครงการ สิเฮ็ดครัวอยู่หม้องนี้ อาจสิ เฮ็ดหม้องเฮ็ดหม้องนี้ อาจ สิเฮ็ดเอ่อเป็นเทิบ เนาะ เวลาเอ่อ ฝนตก หลบแดดหลบฝน เฮ็ดเป็นครัวเตาฟืนเตาถ่านแหมพี่น้อง มันจั่งคลาสสิก กวดไปใส่เงามันน่ะเธอ ข้าเดียวก็สิได้กินยอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฝุ่นฝุ่นขี้กล้วยมาใส่ ช่วงนี้บ่ได้ปลูกต้นไม้อิหยังเลย หลังจากที่ขายของส่งของเรียบร้อยก็มาเฮ็ดกับข้าว เตรียมกับข้าวแลงครับผม ก็เสียวแพรวาก็เสียวกับข้าวไปส่ง เอ่อ ในบ้านพร้อม ลางมื้อก็เฮ็ดลางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องถ้ามื้อใดยากยากก็บ่ได้เฮ็ด จั่งมื้อนี้แล้วเร็ว ก็ได้เฮ็ดกับข้าวไปส่งปู่ส่งย่าส่งป้านวล อืม มื้อใด บ่ เอ่อ ทันก็ตาหน่อยก็ทอดไข่ ต้มมาม่าเพราะว่าแพรวาก็บ่ค่อยกินข้าวแลงเท่าใด บ่ว่าข้าวแลงข้าวเที่ยงแล้ว กินข้าวรอบเดียวจบ หน่อไม้สิค้างไว้อีกอยู่เด้พี่น้อง อืม บ่ทันเซาขม อ่ะ ใส่พริกแกงพริกแกงเผ็ด พริกแกงป่าบ่
พริกแกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดพี่น้อง เตาถ่าน เดี๋ยวตะหน่อยตำน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวจังกินข้าวนำกันตอนแลงเด้อ เอานั่ง ตากล้องตากแดดได้อยู่นี่ ที่แรกนึกว่าแพ้ว่าสิแกงกะทิ
มาที่แกงกะทิแล้วข้อยเลยคิดเห็นอัน อ่า
เม็ดพริกไทยบ่
จ้ะ
พริกไทยสด
ผัดกระแทกคือกันนะ
อืมผัดกระแซ่บคือกันล่ะ ราดข้าวสวยร้อนๆ โอ้ยจริง ตรงนี้จามตรงนี้จาม ใส่เตาถ่านนี่มันหอมพี่น้อง นี่แหละตาหน่อยครัวพริกกับครัวมองนี้ละ อ่ะ ไก่บ้านลงไปครับผม ไก่บ้านแค่ว่าซื้อ เอ่อมาไว้ มาตุนไว้อยู่ในตู้อยู่ในช่องฟิต สามโตสี่โตครับผมเพราะว่าจังบ่ได้ไปตลาดดู เนาะแพรว่า
ต้องตุนไว้พี่น้อง
ต้องตุนไว้เพราะว่า ลางเที่ยตลาดจะปิด
เราไปซุมื้อบ่ไหวเด้อพี่น้อง
ไปซุมื้อเฮาก็อันนั้นเนาะ
โควงโควิด
อืม นอกจาก เฮาไปคราวเดียวเฮาก็ไป เรียกเอาเรียกเอาว่าเฮาสิเอาหยัง หูสีแดง สุดยอดเลย กินบักเอฟบักเอฟเลยนะพี่น้อง น้ำเติมลง
เอาให้ไก่ได้จักหน่อยก่อน
อ่ะ ตุน
ปิดไว้ก่อนเด้อ
อืมปิดไว้ก่อน มาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อน ให้ไก่สุกก่อน เดี๋ยวเขาจังมาปรุงรสแล้วก็ใส่ บักเขียบักแข้งลง ครัว บ้านทุ่งไม่วุ่นวายกับใครพี่น้อง อยากก็เฮ็ด บ่อยากก็บ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวจะมาเมืองตอนสุก เปิดเบื้องใช่ไหมที่รัก ปื้ย หอมไปแปดบ้านเก้าบ้าน นำลงบักเขียครับผม โอ้ หมอฮ้อน อื้อหื อ พวกนะพวกกึนพวก แค่ว่าเห็ดตอนใหญ่สาใจเลยครับผม
บ่ได้ตัด
เฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮ็ดแบบสาใจสาใจเลย
ล้างน้ำเติม
เอาน้ำมาเติมอีกบ่ ใส่น้ำอีกพี่น้อง ลาดเขาตรงนี้น้ำ อื้อหือ อบไก่ไป
ฮอดลูก
ฮะ
คิดฮอดลูก คิดฮอดแม่นี่อำลำอำลำอยู่
เติมน้ำลงไปอีกพี่น้องน้ำมันหน่อย
เป็นแกงแล้ว
อืมเป็นแกงนั่นละ แกง เอียงก็ แกงเผ็ดบ่
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด <laughs> เอาใส่กระชายลงไป ใส่ เอ่อเม็ดพริกไทยลงไปพี่น้อง แค่ว่าว่าเป็นอย่างเดียวคือตำน้ำพริก ตำน้ำพริกกะปิ
บ่เป็น
ตำหุ่งก็ตำได้อยู่แต่ว่า
บ่แซ่บ
บ่ถึงกับเข้าขันนะ ส่วนมากจะหน่อยสิตำบักหุ่งจังเข้าขันขันเทพ
บ่แซ่บพี่น้องเราซื่อๆแซ่บเอา
อ่ะเรามาปรุงรสกัน อู้ทาน หมอนละอุเลย
เดี๋ยวข้อยสิ ต้มอันนั้น
ต้มยัง ต้มน้ำไหม้ไว้
แม่
เอา เติมน้ำตาล
ผงนัว
โอ้ผงนัวป่ะ
บ่คือ
น้ำตาล รสดีผงนัว แล้วก็ชูรส
ตัดหวาน
ตัดหวานนิดนึง ซ้ำนี่ล่ะ กระทะเบลเลอร์เลยนะ ทำกับข้าว เอาเข้าไปให้ปู่ให้ย่าให้แย่ให้ ป้า กินกัน แซ่บ ยามเขามีเวลาเขาก็ เฮ็ดไปส่งเพิ่น เรียบร้อยชิมมึงหรือยัง
ย่างค่ะ
เอามาชิมมึงเนี่ย ชิมมึงโหลด ใส่ซ้อนนั่นอยู่เด้อพี่น้อง เป็นไง โอเค very good เอา very good แล้วเขาก็ เอากะเพราลงเอ
เขากับใบมะกรูด
ย กะเพรากับใบมะกรูดพี่น้อง สุดยอด พร้อมเสิร์ฟ นี่พี่น้องเป็นยังไง แซ่บๆครับผมเรียบร้อยนะแพรป่ะ
จ้า
อ่ะโอเคครับผม ไปก่อนขอบบุญขอบคุณ ทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าแพรว่า และก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮานะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับผมกับการเฮ็ด
มื้ออื่นก็ส่งของคือเก่าจ้ะ
ครับ ไปก่อนสวัสดีครับ